นี่คือทักษะที่เป็นตัววัดเลยว่า คุณกำลังอยู่ในโลกยุคเก่าหรือคุณกำลังอยู่ในโลกยุคใหม่ คุณรู้ไหมครับว่าในยุคสมัยก่อนผมเรียนประวัติศาสตร์เยอะเขาไม่ค่อยให้คนที่เป็นทาสอ่านหนังสือ มันมีคำนึงที่ผมชอบมากเขาบอกว่า AI ไม่ได้มาแย่งงานคน แต่คนที่ใช้ AI เป็นต่างหากจะมาแย่งงานคนที่ใช้ AI ไม่เป็น ธุรกิจความรู้คือการนำสิ่งที่คนประสบก่อนมาเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ให้กับคนอื่น เข้าใจความหมายไหมหมายความว่าอะไร ธุรกิจความรู้คือการที่ มีคนถามนิยามเยอะ การที่คุณมาเปิดสอนคน การที่คุณเอาความรู้ที่คุณมี passion ที่ตัวเองมีเนี่ยมาทำเป็น packaging หรือมาทำเป็นหีบห่อกล่องของขวัญแล้วหยิบยื่นให้กับคนอื่น สอนให้กับคนอื่น เข้าใจไหมซึ่งในวงการนี้มีคนสอนเยอะมากนะครับ สอนทำธุรกิจสอนตัดต่อสอนเกี่ยวกับการแต่งหน้าทำผม สอนล้างหน้าซักผ้า <laughs> มีซักผ้าไหมไม่รู้เหมือนกันนะแต่สอนหลายอย่างมากโอเคไหมนี่คือธุรกิจความรู้ และใครก็ตามที่ทำอยู่แล้วเนี่ยก็คือวันนี้มาฟังผมได้ ส่วนใครก็ตามที่ ไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรรู้จักธุรกิจนี้มาก่อน แต่คุณเริ่มรู้สึกว่าอยากมาหาอาชีพใหม่ในออนไลน์นะครับอาชีพเสริมในออนไลน์ คุณมาฟังได้เลย ผมจะบอกคุณว่าเป็นยังไง ข้อแรกสุดนะครับสิ่งที่ผมเรียนรู้มากที่สุดในการทำออนไลน์มาตลอดระยะเวลา 3 ปี อย่างแรกสุดที่ผมเรียนรู้คือ คำคำนี้เลยครับ ทักษะ พอผมมาทำออนไลน์เนี่ยทำให้ผมเข้าใจว่าเฮ้ย ทักษะมันคือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะ ผมถามคุณแค่นี้ใช่ว่าโอเค ถ้าคุณทำอะไรก็ตามอ่ะ คุณต้องมีทักษะที่มากขึ้นหรือเปล่า อยู่แล้ว คุณต้องมีทักษะที่มากขึ้น ถ้าถามผมว่าอะไรคือทักษะที่สำคัญที่สุด มันคือทักษะอะไรก็ตามที่ถ้าคุณมีแล้วอ่ะ คุณจะต่อยอดไปทักษะอื่นได้ เข้าใจความหมายไหมครับ เช่นสมมุติทักษะการอ่านถ้าคุณมีนะ สมมติว่าคุณอ่านเป็นคุณอ่านออก การที่คุณมีทักษะนั้นแค่ทักษะเดียว จะเปิดประตูสู่ทักษะอื่นของคุณทั้งหมด เพราะคุณจะอ่านหนังสืออะไรก็ได้ คุณจะอ่านหนังสือเศรษฐศาสตร์ ปรัชญา ธุรกิจ จิตวิทยานึกออกไหม ดาราศาสตร์ คุณจะอ่านได้ทั้งหมด นั่นเท่ากับว่าไอ้ทักษะการอ่านมันคือแก่น ที่สำคัญ เมื่อคุณรู้ว่าคุณจะอ่านยังไง มันจะทำให้คุณต่อยอดไปสู่อย่างอื่นได้เต็มไปหมด คุณรู้ไหมครับว่าในยุคสมัยก่อนผมเรียนประวัติศาสตร์เยอะ เขาไม่ค่อยให้คนที่เป็นทาสอ่านหนังสือ เขาจะห้าม คุณผมบอกได้เลย เรื่องราวนี้ มันเกิดขึ้นทั้งประวัติศาสตร์ยุโรปประวัติศาสตร์ไทยก็มีนะครับ ถ้าใครก็ตามที่ไปศึกษาคุณจะรู้ว่ามันมีหลายครั้งในช่วงประวัติศาสตร์ที่เขาจะพยายามกีดกันไม่ให้คนที่เป็นทาสอ่านหนังสือ หรือเผาหนังสือทิ้งนึกออกไหม เผาทิ้งเลยไม่ให้มันอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่ให้มันอ่านเผาทิ้ง หรือ พอผมเรียนประวัติศาสตร์มาถูกไหมครับแต่อาจจะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะ <laughs> ตอนนี้อยู่อักษรจุฬาลืมไปเยอะ หรือบางครั้งเนี่ย เขาถึงขั้นจะต้องบิดเนื้อหา ใน หนังสือเล่มนั้นนะ สมมติว่าโอเคช่วงยุคหนึ่งถูกไหมมีการเขียนหนังสือเล่มหนึ่งออกมาที่เล่าเรื่องราวเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พอผ่านไปยุคหนึ่งแล้วคนอีกยุคหนึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยไอความรู้แบบนี้เนี่ยถ้าคนรู้อ่ะมันอันตราย กับตัวเขา ไม่ <laughs> ใช่อันตรายใครอันตรายกับตัวเขา เขาจะปรับเนื้อหาใหม่หมดเลยแล้วก็ไม่มีใครรู้ แล้วเขาก็ส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นแล้วเนื้อหาข้างในมันก็ผิดเพี้ยนเพราะเขาเจตนาเพราะคือคุณสุดท้ายทุกอย่าง ผมจะบอกคุณว่าประเด็นสำคัญคือเขารู้ว่าถ้าคนที่ เป็นทาสหรือคนที่เป็นชนชั้นที่แบบอยู่ล่างๆได้อ่านหนังสือได้มีความรู้ เขาจะไม่อยากเป็นชนชั้นล่างอีกต่อไป เข้าใจความหมาย นี่คือการเปิดประตูสู่สิ่งใหม่ และผมบอกทุกคนว่าทักษะหนึ่งที่สำคัญมาก นอกจากทักษะเรื่องการอ่านถูกไหมการอ่าน อีกทักษะหนึ่งที่สำคัญมากคือการใช้คำ พูด และการใช้คำถามถ้าคุณรู้ทักษะนี้ทักษะเดียวนะสมมติทักษะในการพูด คุณจะต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นได้เต็มไปหมด คุณสามารถต่อยอดไปสู่อะไรได้บ้าง ทักษะในการขายการขายต้องใช้คำพูดไหมใช้ทักษะในการต่อรองคุณจะพูดต่อรองกับคนอื่นทักษะในการพูดโน้มน้าวไม่ว่าจะเป็นการโน้มน้าวเพื่อนร่วมงานโน้มน้าวพ่อแม่ให้ทำตามที่เราบอกถูกไหมการ โน้มน้าวลูกโน้มน้าวสามีโน้มน้าวใครก็ตาม ทุกอย่างมันมาจากแก่นข้อเดียวคือทักษะในการใช้คำพูดหรือการตั้งคำถาม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ผมโฟกัสตลอดเวลาที่ผ่านมาผมจะพยายามคิดว่าอะไรคือทักษะแบบเนี้ย เช่นการอ่านหรือการใช้คำพูด คุณรู้ไหมครับว่าคุณไม่ได้ได้สิ่งที่คุณอยากได้แต่คุณได้ในสิ่งที่คุณพูดให้คนอื่นทำให้คุณได้ โลกมันเป็นแบบนี้ วันนี้คุณอยากได้อะไรก็ตามถ้าสมมติคุณรู้จักพูด คุณจะสามารถให้คนอื่นทำในสิ่งที่คุณต้องการทำได้ และนั่นคือสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องทริกกี้หรือเป็นการหลอกลวงหรืออะไรแต่มันคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนทำกันอยู่แล้ว ถูกไหมมนุษย์ทุกคนเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กว่า ถ้าเราอยากได้อะไรเราต้องพูดกับใครแบบไหน คุณว่าจริงหรือจริงจริงอยู่แล้วนะตอนเป็นเด็กเนี่ยอยากได้ขนม คุณต้องเรียนรู้ถูกไหมว่าพูดกับแม่ยังไงอ้อนแม่ยังไงวะ <laughs> ต้องดิ้นลงกับพื้นท่าไหนต้องร้องให้เสียงประมาณไหนต้องพูดยังไงต้องชักจูงแบบนู้นแบบนี้ทำแม่ซื้อนู่นนี่ให้หน่อย แม่ก็ต้องเรียนรู้วิธีการชักจูงลูก <laughs> ลูกไม่ยอมไปทำการบ้านใช่ไหม มันมัวแต่เล่นอยู่นะเราก็ต้องมีวิธีการหาคำพูดจะพูดยังไงกับมันดีวะให้มันไปทำการบ้านสักทีเข้าใจไหมคือมนุษย์ทุกคนเรียนรู้ที่จะทำสิ่งนี้อยู่แล้ว และผมบอกทุกคนได้เลยว่า สำหรับผมทักษะคือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ และอีกทักษะอีกอย่างที่เป็นหัวใจผมให้เป็นข้อที่2ละกัน คือผมจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังก่อน นะครับก่อนที่จะบอกทักษะที่2ถ้ามีใครอยากรู้ใครอยากรู้บ้างคอมเมนต์ว่าอยากรู้ครับผมช่วงเวลานี้อาจจะมีคนดูไม่เยอะนะครับแต่ผมไลฟ์ไปก่อนเพราะผมจะไปทำอย่างอื่นละผมเป็นคนขี้เกียจ <laughs> ผมไลฟ์ตามสไตล์ของตัวเอง <laughs> ใครอยากรู้บ้างว่าอีกทักษะหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญมากคืออะไร นี่คือทักษะที่เป็นตัววัดเลยว่า คุณกำลังอยู่ในโลกยุคเก่าหรือคุณกำลังอยู่ในโลกยุคใหม่ ผมจะเล่าเรื่องนึงให้ทุกคนฟังมีหนังสือเล่มหนึ่งของสตีเวนโควีนะครับเป็น คนที่สอนเรื่องความสำเร็จ มีผู้ชายสองคน กำลังใช้ขวานตัดต้นไม้ แล้วคนแรกสุดเนี่ย ก็ใช้ขวานฟันต้นไม้ฟัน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  เสร็จปุ๊บ เขาก็ฟันเท่าไหร่ก็ตาม มันก็อย่างนั้นอะ นึกออกไหมครับคือ เขาฟันเท่าไหร่ก็ตาม ขวานมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ดีเพราะขวานมันทื่อเขาต้องฟันใช้เวลานานมาก คนที่สอง ก็บอกคนแรกว่าเฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ยขวานคุณไม่ได้ผลเลยคุณไปรับขวานสิไอ้คนแรกบอกอย่ามายุ่งผมกำลังใช้เวลาอยู่ แล้วคนที่สอง ไปรับขวานให้คม แล้วเขาตัดต้นไม้แป๊บเดียวเขาตัดได้หมดเลย สตีเวนโควีซึ่งเป็นผู้เขียนเรื่องนี้เนี่ยเขากำลังบอกว่าโลกนี้มีคนสองแบบ คนแบบแรกคือคนที่ ใช้ทักษะแล้วไม่ฝึกทักษะนั้นนะนึกออกไหมคือทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วไม่พัฒนาต่อกับคนประเภทที่สองคือคนที่พัฒนาทักษะที่ตัวเองมีตลอดเวลา แต่ผมจะบอกว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีคนประเภทที่3คนประเภทที่3คือคนที่ใช้เลื่อยไฟฟ้า มาเสร็จปุ๊บตัดโอ้โหกระดิกนิ้วทีเดียว <laughs> ต้นไม้ล้มเลย สิ่งที่ผมต้องการจะบอกคุณคืออะไร คนที่3อ่ะ คนแรกสุดเนี่ยคือคนที่ไม่ฉลาดเลยนะครับไม่ค่อยกินปลาด้วย <laughs> ใช้เข้าใจไหมใช้เลื่อยใช้ขวานอะไรก็ตามทื่อๆไปอย่างนั้น คนที่2คือคนที่พัฒนาทักษะให้เก่ง โอ้โหใช้ขวานได้อย่างดีคนที่3ใช้เลื่อยไฟฟ้า ถ้าคุณรู้จักใช้เครื่องมือที่มันเจ๋งมากพอ หลายครั้งทักษะที่คุณมีก็ไม่จำเป็นและหนึ่งในสิ่งที่จะช่วยคุณได้คือสิ่งที่เรียกว่า AI ยุคนี้ AI มาแรงมากใครหลายคนบอกว่าพี่ขี้เกียจถูกไหมโอ้ยพี่ขี้เกียจมากพี่จะมาทำอะไรพี่ขี้เกียจคุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณแค่เหนื่อยเพียงเพราะคุณทำสิ่งที่ AI ทำแทนคุณได้แต่คุณไม่ยอมให้มันทำ เข้าใจความหมายไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณมาเรียนรู้เรื่องการใช้ AI มันจะเปลี่ยนคุณในหลายๆอย่างนะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงทำหนังสืออีบุ๊กเล่มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าเขียนอีบุ๊กด้วย AI ในวันเดียวจริงๆนะคุณนี่คือหนังสืออีบุ๊กที่ใครที่เป็นลูกศิษย์เดิมของผมอะผมเชียร์ให้มาเรียนมากๆปกติผมไม่ค่อยเชียร์ ถ้าเป็นเรื่องเป็นลูกศิษย์เก่าแล้วแต่ผมรู้ว่าหนังสืออีบุ๊กเล่มนี้เนี่ยมัน คือเป็นหนังสืออีบุ๊กสอนการเขียนอีบุ๊กนึกออกไหมครับเขียนอีบุ๊กด้วย AI ในวันเดียวตอนนี้จากราคา 1,900 บาทเหลือ790นะครับผมเขียนราคาไว้ให้ 1,900 นะครับลดเหลือ790 2สิทธิ์สุดท้าย ติดต่อไปที่ บ้านเขียวของผมนะครับบ้านเขียว ตรงนี้ใครที่อยู่ในนี้ติดต่อไปที่นี่นะครับแล้วพิมพ์ CF 790โอเคไหม ผมบอกทุกคนแบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า AI มันสำคัญยังไง คือ เหมือนสิ่งที่ผมสอนในอีบุ๊กเล่มนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ผมสอนวิธีการเขียนอีบุ๊กด้วย AI ในวันเดียว คุณว่าสมมติว่าเวลาที่คนจะเขียนอีบุ๊กขึ้นมาเล่มหนึ่งเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างสมมตินะ 1เขาต้องหาหัวข้อเรื่องถูกไหมครับ หาหัวข้อว่าพี่สอนคนเรื่องอะไรดีพี่ควรทำอีบุ๊กเรื่องไหนพี่มีความชอบหลายอย่างความถนัดหลายอย่างพี่ทำอีบุ๊กเรื่องนั้นดีไหมอีบุ๊กเรื่องนี้ดีไหม ถูกไหม พี่ไม่รู้จะทำอีบุ๊กเรื่องไหนเลย คุณต้องไปหาข้อมูลหาหัวข้อบางคนนะแค่ step การหาหัวข้อเนี่ย ก็ทำให้ไม่ได้ทำนะ <laughs> จบนะหาหัวข้อไม่ได้พี่ไม่ทำดีกว่า ขั้นตอนที่2สมมุติคุณหาหัวข้อเสร็จปั๊บถูกไหม คุณก็ต้องเตรียมเนื้อหา เนี่ยผมเล่า step ให้ฟังง่ายๆเตรียมเนื้อหา ขั้นตอนที่3คือคุณก็ต้องเขียนอีบุ๊กถูกไหมครับ ขั้นตอนที่4ทำรูปเล่ม ผมเปรียบเทียบไปดูง่ายๆ คุณว่าหาหัวข้อคุณใช้เวลาเท่าไหร่ สวัสดีคุณเบนด้วยนะครับคุณเบนธัญลักษณ์ คุณว่าถ้าคุณหาหัวข้อคุณใช้เวลาเท่าไหร่สมมติคุณเตรียมเนื้อหาเตรียมเนื้อหา1วันนะ คุณเขียนอีบุ๊ก7วัน ทำรูปเล่ม3วันอันนี้กี่วันแล้วเนี่ยอันนี้คือทำแบบอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณใช้ AI หาหัวข้อเนี่ย ผมตอนนั้นผมสอนหาหัวข้อยังไงวะ อ๋อใช่ใช้คำสั่งใน AI 1คลิก คลิกเดียว เตรียมเนื้อหา1คลิก เขียน สัก5คลิกนะครับเขียนมันต้องขั้นตอนนี้หน่อยทำรูปเล่มสักประมาณ7ถึง10คลิก ทำรูปเล่มมาได้ต้องมีกดบ้างนิดนึงนะถ้าคุณ ทำเองคุณใช้เวลาเท่าไหร่11วัน2ชั่วโมงสมมตินะ2ชั่วโมง กับคุณใช้ AI เนี่ย1วันเสร็จเลย นี่คือสิ่งที่ผมสอนในอีบุ๊กเล่มนึงจริงๆนะว่าผมทำยังไง เขียนอีบุ๊กด้วย AI ในวันเดียว คือ บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเควิน ไออีบุ๊กที่เควินสอนเนี่ยเควินสอนใช้แบบ AI ที่พี่รู้จักอยู่แล้วหรือเปล่าเช่น ChatGPT หรืออย่างเงี้ยผมจะบอกว่าโอเค ChatGPT อ่ะใครๆหลายคนอาจจะใช้เป็นถูกไหมแต่วิธีการพิมพ์คำสั่งอ่ะ คุณรู้หรือเปล่าต้องพิมพ์ยังไง ซึ่ง วิธีการพิมพ์คำสั่งเนี่ยคือผมไม่รู้หรอกนะว่าคนที่เขาอยู่ในแวดวงของแบบ AI นี่หว่าไม่เป็นโค้ชด้าน AI โดยเฉพาะเขาทำยังไงผมไม่รู้ผมพูดตรงๆเลย <laughs> ผมไม่รู้แต่วิธีการที่ผมสอนใช้ AI คือผมเอามันจากนักภาษาว่าเฮ้ยคนที่เป็นภาษาแล้วต้องการเขียนให้ภาษามันสวยงามหรืออะไรต่างๆก็ตามมันจะมีวิธีการคิดยังไง นึกออกไหมครับ 1 2 3 4แล้วผมบอกคุณป้อนคำสั่งอีบุ๊กเล่มนี้จริงๆ790เหลือ2สิ่งสุดท้ายนะครับ สอนตั้งแต่หาหัวข้อนะครับเตรียมเนื้อหาเขียนทั้งเล่มขึ้นมาแล้วก็ทำรูปเล่ม และใช้ AI ทั้งหมด นะ คือบางหัวข้อคุณอาจจะไม่ต้องใช้ AI ก็ได้แล้วแต่คุณถ้าคุณถนัดแต่คุณก็เลือกเอาได้คือผมพูดตรงๆว่า ในยุคที่ทุกคนขับรถยนต์เนี่ยมันไม่มีใครกลับไปขับรถม้าอีกแล้ว เข้าใจไหม ในยุคที่ทุกคนใช้หลอดไฟไม่มีใครกลับไปใช้ตะเกียงเพราะฉะนั้นถ้าคุณเรียนรู้สิ่งใหม่คุณเรียนรู้ AI มันจะทำให้คุณเหมือนกับได้ใช้เครื่องมืออะไรบางอย่างที่มันเป็นทางลัดอะ เข้าใจไหมครับ คนชอบบอกว่า AI จะมาแย่งงานคนหรือเปล่ามันมีคำนึงที่ผมชอบมากเขาบอกว่า AI ไม่ได้มาแย่งงานคนแต่คนที่ใช้ AI เป็นต่างหากจะมาแย่งงานคนที่ใช้ AI ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเรียน <laughs> ทุก ลิ้นพันนะครับพูดวันนี้พูดเยอะนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้ มันคือจำเป็นต้อง แล้วอย่าพูดคือหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยถ้าพี่อายุเยอะแล้วถ้าพี่แบบเป็นสวแล้วเนี่ยพี่จะทำไม่ได้เนี่ยพี่หน่อยนะครับเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาก็ยังสามารถทำได้และทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันคือผมอยากจะย้ำเรื่องนี้มากๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่หน่อยพูดกับผมสิ่งหนึ่งตอนที่เราโคชชิ่งกันว่า ความเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วพี่หน่อยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันทำให้เขามีกำลังใจที่จะทำผมเลยพยายามที่โอเคถ้าเป็นไปได้นะผมจะพยายามให้ทุกคนแบบได้เห็นเคสของคนที่ทำได้ให้มากที่สุดอะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อมั่นว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เขาทำ ถ้า เขามีแขนมีขา เรามีแขนมีขามันก็ได้เหมือนกันถ้าเขามีมือถือเราก็มีมือถือเขาโหลดแอปพลิเคชัน AI มาได้พี่ก็โหลดได้ <laughs> เข้าใจไหมพี่กับเขามันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆทุกคนถ้าคุณไม่ลงเรียนอีบุ๊กเล่มนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่คุณก็สามารถไปเรียนรู้ได้จากที่ไหนก็ได้แต่พยายามใช้อะไรใหม่ๆ เข้าใจไหมแล้ว กฎข้อสำคัญอย่างนึงก็คือว่า ในยุคที่ทุกคนจริงๆอ่ะถ้าใครก็ตามที่มาขายความรู้ยุคนี้เนี่ยคุณลองคิดดูดีๆนะว่า คือ เขาเรียกว่าอะไร ยุคนี้ คนเขามาใช้ AI มากขึ้น แปลว่าอะไร แปลว่าหลายๆทักษะเนี่ย มันจะเริ่มเก่าไปถูกไหมทักษะอะไรก็ตามที่เก่ามันก็จะเก่าไปเรื่อยๆและมันก็จะต้องมีทักษะใหม่เพิ่มขึ้นมาถูกไหมครับในโลกนี้ทักษะใหม่เต็มไปหมด และถ้าคุณมาทำธุรกิจความรู้เนี่ย ในเมื่อคุณรู้ว่าคนน่ะ กำลังวิ่งเข้าหาทักษะใหม่ๆคนกำลังวิ่งที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ทำไมคุณไม่ออกมาสอนล่ะ คุณเข้าใจความหมายไหมคุณออกมาสอนในเรื่องที่คุณรู้ในเรื่องที่คุณถนัดคุณออกมาสอนเลย แล้วมันก็ทำให้คุณสามารถที่จะคือ อะไรก็ตามที่เป็นกระแสเนี่ย มันก็เป็นกระแส ถ้าสมมติผมจำคำนึงได้เลยตอนที่ผมไปเรียนเจอตัวกับอาจารย์บัณฑิตอาจารย์บัณฑิตพูดกับผมว่าน้อง ถ้า รถไฟมันไปทางไหน น้องกระโดดขึ้นรถไฟขบวนนั้นไปเลยไม่ดีกว่าหรอ วันนั้นนะผมอยากเขียนนิยายมากนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ผมเล่าบ่อยเลย ผมอยากเขียนนิยายมาก ผมไปหาอาจารย์บัณฑิตว่าอาจารย์ครับผมอยากจะเป็นนักเขียนนิยายผมทำยังไงดี ซึ่งถ้าใครจะเขียนนิยายก็แล้วแต่คุณนะครับถ้าคุณอยู่ในเส้นทางนั้นอาจารย์บัณฑิตบอกว่าน้องอย่าไปทำเถอะ น้องเอาทักษะการใช้คำที่น้องมีเนี่ยมาเขียนคำโฆษณาดีกว่า มาเขียนขายดีกว่า ไอ้นิยายเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนอ่านกันแล้วแล้วมีครั้งหนึ่ง <laughs> ผมจำได้เลยตลกมากนะครับอาจารย์ถามผมว่าเควิน ทุกวันนี้น้องอ่านหนังสืออะไรบ้างถูกไหมแล้วผมบอกว่าอาจารย์ครับผมไม่ค่อยอ่านหนังสือแล้วเพราะว่าหลังๆผมมาฟังคลิปเกี่ยวกับให้ความรู้อะผมไม่ค่อยอ่านหนังสือเป็นเล่มเท่าไหร่ผมมาฟังคลิปให้ความรู้หรือไม่ผมก็ฟังหนังสือเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์บอกว่า น้องจะเขียนหนังสือนิยายขึ้นมาทำไมขนาดน้องเองน้องยังมาดูคลิปเลย <laughs> เข้าใจไหมครับ เรื่องนี้ผมไม่เคยเล่า อาจารย์ก็น่ารักนะ น้องยังดูคลิปเลย น้องจะมาเขียนหนังสือทำไมนะแต่ว่าโอเคนะถ้าสมมติว่าคุณมาเขียนคือผมคิดว่าประเด็นสำคัญเนี่ยการเขียนหนังสือมันโอเคนะครับในความหมายที่อาจารย์เขาพูดคือการเขียนหนังสือมันโอเคแต่มันอยู่ที่ว่ามันคือเรื่องไหน ถ้าคุณเขียนเรื่องที่เป็นทักษะใหม่ๆนะเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้ในโลกดิจิทัลอันนี้มันโอเคแต่ถ้าคุณเขียนหนังสือที่แบบเป็นตำราเก่าๆอ่ะมันไม่มีใครอยากอ่านแล้วนึกออกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคข้อที่2คือเรื่องของ AI ว่าคุณศึกษาเรื่องของ AI นะครับ ว่า คุณจะสามารถใช้ AI ยังไงให้มันช่วยเหลือคุณได้ หลายๆคนบอกว่าเควิน AI มันไม่จริงใจหรือเปล่าถูกไหมหมายถึงว่าถ้าสมมติเราใช้ AI ในการคิดเนื้อหามาคิดอะไรมา มัน เหมือนกับเราดูไม่จริงใจผมจะบอกว่า คืออย่าไปคิดว่า AI จะทำให้คุณดูไม่จริงใจอ่ะเพราะความจริงใจมันอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะพูดอะไรหลังจากที่คุณใช้ AI สมมติวันนี้เนี่ย ใครหลายคนก็ตามที่เขาไม่แตกต่างเพราะว่าเวลาที่เขามา เขาเรียกอะไร เขามาทำออนไลน์เนี่ย เขามาใช้ AI ในการคิดเนื้อหาให้ถูกไหมคิดนู่นคิดนี่เขาหมดแล้วเขาก็พูดตามนั้น แล้วมันแตกต่างไหมก็ไม่แต่ถ้าเขาเลือกว่าเขาจะพูดอะไรหลังจากที่เขาใช้ AI มันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขามันจะเป็นตัวตนของเขาและคนทุกคนมีสิ่งนี้อยู่ในตัว นะครับ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามคนที่ฟังผมอยู่คุณมี 90% ที่จะ คือคุณมีทรัพยากรคุณมีอะไรทุกอย่าง 90% ที่จะทำให้คุณพร้อมแล้วไปต่อได้แล้ว คุณขาดอีกแค่ 10% เท่านั้นซึ่ง 10% นี้มันคือทักษะอะไรก็ตามที่คุณต้องมาเรียนรู้ใหม่ โอเคไหมแล้วมันก็จะทำให้คุณเติบโตได้มากยิ่งขึ้นมันจะทำให้เวลาที่คุณมาทำคลิปวิดีโอการที่คุณมาทำคอนเทนต์การที่คุณมาทำคอร์สคนอยากจะเรียนกับคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคข้อที่2มีใครมีคำถามบ้างถามมาได้นะครับ นี่ผมให้ทุกคนดูตัวอย่างของ คนที่เคยเรียนกับผมไปนะครับ นี่คือคนที่เคยเรียนกับผมไปเขาบอกว่า เขาทำคอร์สเบเกอรี่นะครับแล้วก็มีคนลง4คน600แชร์นะ แล้วก็อันนี้ก็คืออีกคนหนึ่งที่เคยเรียนไปแล้วเขาบอกว่า ผมมองไม่เห็นเหมือนกันนะ คือ <laughs> ข้อความมันตัวเล็กอะนะครับทุกคน เดี๋ยวถ้าผมทำตัวใหญ่ๆมันจะเห็นชัดขึ้นไหม ไม่ชัด <laughs> แต่พี่เขาทุกคนอ่านเองนะครับทุกคน คนบอกมีแบบนี้ด้วยให้พี่อ่านเองคือเขาเขียนว่าพอเขาเรียนกับผมแล้วเขาปลดล็อกอะไรหลายอย่างที่ปกติแล้วเขาติดอยู่นะครับอันนี้คือเรียนเจอตัว1ต่อ1ใครก็ตามที่อยากเจอตัวผม1ต่อ1ก็ได้เหมือนกัน